I really like almost all of the activities.
ชอบฐานเย็บแผลครับ สนุกมากครับ
I enjoyed I C U more.
ประทับใจฐาน ซี พี อาร์ ครับ
Bangkok Hospital New Gen Doctor Workshop เนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ให้น้องๆได้รับประสบการณ์ในการเป็นแพทย์เราเปิดศูนย์สถานการณ์จำลองทางการแพทย์ เพื่อให้น้องๆเนี่ยเข้าไปในห้องผ่าตัดจำลอง ห้อง ไอ ซี ยู จำลองได้มีโอกาสทำหัตถการ เช่นการเย็บแผล เรื่องของการช่วยชีวิตไม่ว่าจะเป็นการช่วยหายใจ หรือว่าการทำ ซี พี อาร์ มีการห้ามเลือด มีการทำแผล ก็จะเป็นลักษณะการเรียนรู้แบบเดียวกันกับในโรงเรียนแพทย์
This workshop definitely does wonders with your portfolio, obviously. But something else is that you also get to have experience from doctors and learn from the best and people who do this for like day, their day in day life.
ในส่วนนี้เองเนี่ยโรงพยาบาลกรุงเทพมีความพร้อมในการฝึกอบรมทีมแพทย์พยาบาลอยู่แล้ว มาให้น้องๆเนี่ยได้รับประสบการณ์จริงๆแบบนี้ด้วยนะครับ
I definitely think I do want to pursue a medical path, maybe in like dermatology.
ซี พี อาร์ เนี่ยทักษะนี้สำคัญมากจริงๆค่ะ เพราะว่าเราจะได้สามารถช่วยชีวิตทั้งคนในบ้านและคนรอบตัวเราได้
ผมก็หวังว่าเวิร์กช็อปนี้นะก็จะเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ทำให้น้องๆ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้มามีประสบการณ์จริงนะครับ มีข้อมูล มีแรงบันดาลใจ วางแผนชีวิตตัวเอง ก็จะทำให้ทุกคนนะครับตัดสินใจได้ดีขึ้นครับ สร้างอนาคตของประเทศไปด้วยกันครับ